ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ อิสรภาพทางการเงิน วันนี้เรานำเสนอตอน การลงทุนคืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อน และฝากกดติดตามเพจด้วย และฝากกดติดตาม YouTube ด้วย
ขออนุญาต แชร์ก่อน
เพจสร้างเงินล้านด้วยกฎแรงดึงดูด by โค้ชตุ่นเอ่อครูตุ่นและโค้ชแนน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ อิสรภาพทางการเงิน วันนี้เรานำเสนอตอน
แชร์ก่อนนะคะ
การลงทุนคืออะไร
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อน และฝากกดติดตามเพจด้วย และฝากกดติดตาม YouTube ด้วย เพจสร้างเงินล้านด้วยกฎแรงดึงดูด by โค้ชตุ่นเอ่อครูตุ่นและโค้ชแนน แชร์ก่อนนะคะ
แชร์ก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขอแชร์ก่อนนะคะ ตื้อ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  ตื้อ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  โอเค แชร์แล้วเรียบร้อย เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นหนักมากเลยใช่ไหมคะ โอเค การลงทุนคืออะไร การลงทุนเป็นศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่อยากจะเป็นคนรู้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 รวย ต้องรู้ เพราะหากเราต้องการรวย โดยเฉพาะรวยกว่าคนทั่วๆไป ต้องรู้จักการลงทุน เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักการลงทุนไงล่ะ เขานึกว่าการจัดหาเงินให้ได้ จะต้องแลกกับแรงงานอย่างเดียว หารู้ไหมว่าหากเขาแค่วางเงินใน asset แบบถูกเวลา ก็จะสามารถทำให้รวยได้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงเลย เคยเป็นผู้ประกอบการมาก่อน ผมเปิดธุรกิจเอง รู้ว่ามันเหนื่อยมาก ทำให้ผมต้องมานั่งคิดว่ามันมีอาชีพอะไรที่มันมีมีอาชีพอะไรบ้างที่นั่งอยู่บนหัวผู้ประกอบการ ใช่แล้ว อาชีพนักลงทุนนั่นแหละ เพราะผู้ประกอบการหรือเจ้าของต้องอยู่กับธุรกิจของเขาไม่ว่าขาขึ้นหรือขาลง ถ้าใครเป็นผู้ประกอบการจะเข้าใจสิ่งที่พูด เพราะคุณจะรู้อยู่แล้วว่าธุรกิจของคุณมีค่าขาขึ้นกี่ปีและขาลงกี่ปี ดังนั้นผู้ประกอบการที่เก่งๆก็จะต้องเก็บเงินสำรองในขาขึ้นเพื่อเตรียมรับกับขาลง แต่คุณรู้ไหมพวกนักลงทุนเขาหาประโยชน์จากตรงนี้ตรงไหนโดยตรง คิดง่ายๆคือหากคุณรู้ Circle หรือรอบอ่าหรือรอบของเศรษฐกิจอ่าของหรือของกิจการคุณก็แค่เข้าไปซื้อหุ้นของกิจการที่ขาลงวงเล็บซื้อแบบวิเคราะห์ก่อนนะว่ามันลงเพราะ Circle ธุรกิจไม่ใช่ลงเพราะธุรกิจการห่วยถ้าแน่ใจแล้วว่าลงเพราะ Circle หรือธุรกิจเราก็สามารถเข้าไปลงทุนซื้อหุ้นในเวลาที่หุ้นราคาถูกจากนั้นก็แค่ถือแล้วไปขายใน รอบหรือ Circle ขาขึ้นก็จะขายได้แพง ผมเลยเข้าใจเลยว่าโลกนี้ โลกเราเนี้ยมันกินกันเป็นต่อๆอย่างเจ้าของธุรกิจก็นั่งอยู่บนหัวลูกจ้างพอเป็นนักลงทุนก็นั่งอยู่บนหัวเจ้าของธุรกิจอีกทีนึงเพราะสุดท้ายถ้าเราซื้อหุ้นก็เปรียบเสมือนเราเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการนั้นๆบริษัทดีๆทุกๆปีเขาก็จะจ่ายปันผลให้กับเราแบ่งกำไรมาให้เราในฐานะเจ้าของแถมแต่ละปีพวกเจ้าของบริษัทก็ต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นต้องมารายงานเราว่ากิจการดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรนี่แหละความเท่ถ้าเราฉลาดและมอง circle ธุรกิจรวมทั้งวิเคราะห์ธุรกิจออก ก็สามารถทำกำไรจากการซื้อขายหรือซื้อแล้วเป็นเจ้าของคือจะทำอย่างไรก็ได้ขออย่างเดียวให้ขายแพงกว่าที่ซื้อมากำไรแน่นอนลองดูตัวอย่าง คาร์คาร์ลอส สลิมเขาคือคนที่รวยที่สุดในโลกคนล่าสุดแซงบิลเกตและวอร์เรนบัฟเฟตไปแล้วใช่แล้วเขาคือนักลงทุนนั่นเองสิ่งที่ทำให้เขารวยที่สุดในโลกเพราะเขากว้านซื้อบริษัทดีๆในตลาดหุ้นเวลาที่ตลาดหุ้นลาตินอเมริกันอยู่ในภาวะย่ำแย่ที่สุดช่วงที่คาร์ลอสซื้อหุ้นคือช่วงที่ตลาดแย่แบบวิกฤตต้มยำกุ้งในบ้านเราแหละแต่เขาซื้อแล้วไม่ขายเขาถือเป็นเจ้าของเลยแปลว่าอะไรก็แปลว่าเขากล้าซื้อในเวลาที่นักลงทุนส่วนใหญ่แย่งกันขายเพื่อหนีตายพูดง่ายๆเขาซื้อ asset หรือทรัพย์สินที่ดีในเวลาที่ทรัพย์สินนั้นๆราคาถูกที่สุดวงเล็บเวลาที่เราสามารถซื้อทรัพย์สินดีๆราคาถูกได้ก็คือต้องซื้อในเวลาที่มีวิกฤตยิ่งวิกฤตแรงแค่ไหนหุ้นก็จะถูกเท่านั้น ครับส่วนใหญ่เวลามีวิกฤตจะวิ่งเข้า กอดเงินสดแต่นักลงทุนอย่างคาร์ลอสเขาเอาเงินสดที่เขามีทั้งหมดมาซื้อสวนทางกับคนส่วนใหญ่ที่ขายการจะซื้อถูกก็คือต้องซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัวถามจริงๆเถอะคุณว่าคาร์ลอสเขากลัวไหมเวลาเขาซื้อในขณะที่ทุกคนแย่งกันขายแน่นอนเขาไม่ได้บ้าเนี่ยเขาก็กลัวอยู่แล้วเพียงแต่ที่เขากล้าซื้อเพราะเขาแน่ใจว่าทรัพย์สินหรือหุ้นที่เขาซื้อมันเป็นเพียงแค่วัฏจักรขาลงไม่ใช่กิจการเจ๊ง ต่างกันมากนะ ซื้อในเอ่อ Circle หรือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอก ช่วงขาลงกับซื้อหุ้นในกิจการที่จะเจ๊ง แต่คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อหุ้นพื้นฐานดีเลย ใช่ คนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นมักซื้อหุ้นร้อนๆ ประเภทหุ้นปั่น พวกหุ้นปั่นจะมีข่าวมากมาย พวกนี้ถ้าเอาพื้นฐานมาดูจะเห็นเลยว่าแพง แต่เนื่องด้วยทุกคนแย่งกันซื้อ ตามแห่ตามข่าวมันเลยยิ่งราคาขึ้น และสุดท้ายคนเหล่านี้ก็เจ๊ง เพราะแห่ไปซื้อหุ้นเน่าไร้พื้นฐานในราคาที่แพง จากนั้นคนเหล่านี้ก็มานั่งเสียใจแล้วโทษตลาดว่าหุ้นเสี่ยง บอกตรงๆเลยว่าตลาดหุ้นมันคือตลาด แต่ความเสี่ยงก็คือตัวคนเล่น วงเล็บถ้าเล่นแบบมีสติก็ไม่เสี่ยงนะ เพราะเรารู้ว่าซื้ออะไรเพราะอะไร ขายเพราะอะไร แต่ถ้าเล่นหุ้นแบบคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงซื้อ หรือทำไมขาย คนเหล่านี้ลงทุนยังไงก็ไม่แต่เสีย ไม่ใช่เสียธรรมดานะ เสียหมดตัว โอเคกลับมาเรื่องการทำเงิน การทำเงินในโลกนี้แบ่งเป็นออกเป็นสองอย่าง หนึ่ง work for money อ่า เพื่อทำงาน ทำงานเพื่อเงิน อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนมาจากโรงเรียนและมหาวิทยาลัย เราเรียนรู้ว่าการใช้ความสามารถของเราทำงานเพื่อแลกเงินอย่างไร ในโลกของทำงานเพื่อเงิน ยิ่งคุณเก่งและการศึกษาสูง โอกาสที่คุณจะหาเงินได้มากกว่าก็มีมากขึ้น วงเล็บ แต่ปัญหาของ work for money ก็คือเงินจะหยุดเข้าเมื่อคุณหยุดทำงาน ก็คือ earning income นั่นเอง นั่นแหละต้องใช้แรงงานและเวลาแลกเงินมา สอง money off for you เอ้ย money work for you ก็คือวางเงินให้ทำงาน อันนี้ไม่มีในสอนในโรงเรียนต้องเรียนรู้เอง แต่คนจะรวยหรือไม่ตัดสินกันตรงนี้เลย ยกตัวอย่าง ถ้าคุณซื้อหุ้นในบริษัทหนึ่งที่มีเงินปันผลปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างต่อเนื่อง การที่จะซื้อหุ้นตัวนี้ก็เท่ากับว่า เงินทำงานปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวางไว้เฉยๆ สิบ ปี ก็จะได้เงินต้นคืน หลังจากนั้นก็คือกำไร แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือราคา เพราะราคาขึ้นลงตลอดเวลา ถ้าคุณเข้าใจว่าราคามันขึ้นลงตลอดเวลาก็แจ๋วแล้ว เพราะวิธีการคือคนที่วางเงินให้ทำงาน เขาไม่ได้สนใจการขึ้นลงของราคาในระยะสั้น ดังนั้นเขาจะซื้อในเวลาที่หุ้นมีข่าวไม่ดี ทำให้เขาซื้อได้ถูก จากนั้นก็ถือรับปันผลไปเรื่อยๆ จนได้ปันผลมากมาย แถมได้ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นในระยะยาวด้วย หลักการสำคัญของการวางเงินให้ทำงานก็คือ หนึ่ง ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมีวัฏจักร ดังนั้นถ้าคุณจะวางเงินในระยะยาว อย่างโง่อย่าไปซื้อหุ้นในเวลาที่มีข่าวดีมากๆ เพราะคุณจะได้หุ้นแพง แปลกมากที่คนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้น ซื้อ หุ้นในเวลาที่มีข่าวดี ถ้าคิดให้ดีๆก็คือคนส่วนใหญ่ ไม่เข้าใจเลยว่าหุ้นขึ้นลงตาม demand และ supply หรือความต้องการซื้อความต้องการขาย ถ้าคุณเข้าใจคุณจะไม่เสียเงินในระยะยาวหรอก สอง ต้องขาดทุนได้ทั้งนักลงทุนระยะสั้นและนักลงทุนระยะยาวย้ำต้องขาดทุนได้แม้แต่เล่นระยะยาวก็ต้องขาดทุนได้ โดยปกติคนที่ลงทุนระยะยาวมักจะซื้อเมื่อมีข่าวร้ายหรือวัฏจักรขาลง ซึ่งในขาลงเวลาซื้อมักจะลงต่อ จึงไม่แปลกที่คนเล่นระยะยาวเหมือนกับเสียเงินตั้งแต่ต้น เพราะเขาเสียสั้นเพื่อกินยาวๆ โดยจุดตัดสินใจเข้าซื้อก็คือจุดที่เขารับความเสี่ยงได้ แปลว่าอะไรก็แปลว่าจุดที่เขาซื้อแล้วถือได้ ไม่ไปขายต่ำกว่าที่ซื้อนี่แหละ ถึงจะเรียกว่าจุดที่รับความเสี่ยงได้ เพราะราคาหุ้นผันผวน ถ้าคุณไม่เล่นสั้น คุณก็แค่ปล่อยให้พื้นฐานและกิจการมันโต มันเป็นไปได้เสมอเมื่อมีข่าวที่เป็นวิกฤต ราคาหุ้นของคุณจะลงมาต่ำกว่าที่คุณซื้อได้บ้าง แต่มันไม่ใช่ประเด็นเลย หากคุณลงทุนในระยะยาว เพราะสุดท้ายสิ่งที่จำเป็นก็คือพื้นฐานและเงินปันผล สิ่งสุดท้ายถ้ามันโตขึ้น ก็ถือว่าแจ๋ว เพราะณจุดหนึ่งของเวลาในอนาคต จะมีวันที่ราคาขึ้นไปสะท้อนพื้นฐาน และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณก็ขายทำกำไรได้ หัวใจของความสำเร็จก็คืออึดและเข้าใจ understand เข้าใจคำว่าขาดทุนได้ คือไม่ใช่ขาดทุนตลอดเวลา แต่มันขาดทุนได้บ้างในระยะสั้น ในระหว่างราคาผันผวน เพื่อที่จะทำกำไรมากๆในระยะยาว ส่วนคนเล่นสั้นก็ต้องเสียได้ และหมั่นเสียตลอดเวลา ฟังดูแปลกๆแต่จริง เพราะคนที่เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพต้องมีจุด stop loss ทุกคน และจุด stop loss นี่เองที่กำจัดความเสี่ยงหรือ risk และทำให้การลงทุนไม่เป็นการพนัน เพราะคิดดูดีๆ หากเราทำอะไรก็ได้ ที่ให้ผลตอบแทนเหนือกว่าความเสี่ยง มันย่อมไม่ใช่การพนันแล้ว ดังนั้นคนเล่นสั้นต้อง cut loss ให้เป็น เรียกว่าเสียเป็นเพื่อกำจัดความเสี่ยงนั่นเอง บทที่แปด ทำไมคนส่วนใหญ่เจ๊งอ่ะ คนส่วนใหญ่เจ๊งก็เพราะมั่ว คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าซื้อหุ้นเพราะอะไร ขายเพราะอะไร เอาง่ายๆคือแห่ตาม มีศัพท์ที่เรียกพวกนี้ว่าแมลงเม่า การเล่นหุ้นถ้าคุณมีจุดยืนที่ชัดเจนคุณไม่มีทางเจ๊ง อย่างแรกคนที่เจ๊งเพราะซื้อหุ้นปั่น หุ้นปั่นคือหุ้นที่ขึ้นอย่างร้อนแรงแบบไร้เหตุผล ยิ่งขึ้นร้อนแรงแบบไร้เหตุผลเท่าไหร่ยิ่งโคตรปั่น คนซื้อหุ้นแบบนี้ก็มีเพราะสาเหตุเดียวคือโลภ คนโลภก็ต้องเจ๊งเป็นธรรมชาติ นี่แหละผลของความโลภบวกโง่ โง่เพราะซื้อหุ้นไม่มีพื้นฐานกิจการห่วยก็เหมือนขยะ จะซื้อไปทำบ้าอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราติดหุ้นปั่น ขั้นแรกให้ด่าตัวเอง กรูโง่และโลภคือโลภอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วย โง่บวกโลภถึงจะเป็นได้ติดหุ้นปั่น ทางแก้ก็คืออย่าโลภหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานก็คือหุ้นเน่า จะซื้อไปทำบ้าอะไร จริงไหม อย่างที่สองหุ้นขึ้นลงตามความต้องการซื้อขาย ถ้าเราอ่านข่าว แล้วซื้อหุ้นเพราะข่าวระยะสั้น แปลว่าเราโง่ เพราะข่าวระยะสั้นมันสะท้อนราคาหุ้นอยู่แล้ว price discount everything อ่าหรือลดราคาทุกสิ่ง ข่าวที่ซื้อเก็งได้ก็คือข่าวระยะยาว สมมุติกิจการบอกว่าจะลงทุนขยายกิจการ พอข่าวนี้ออกมา พวกเล่นสั้นก็จะเข้าไปเก็งกำไร ส่วนพวกอ่านข่าวแล้วแห่เข้าไปซื้อก็จะได้ของแพง พวกนี้คือโง่ ส่วนคนที่เล่นระยะยาวก็คือคนฉลาดที่รอให้พวกโง่เจ๊งก่อน เพราะพวกที่เล่นตามข่าวพวกนี้โง่ยังไงก็ต้องเจ๊ง เรารอมันเจ๊งก่อน แล้วพอมันเจ๊งมันก็จะแย่งกันขายถูกๆ คนฉลาดก็จะเข้าไปช้อนซื้อในราคาถูกแล้วถือยาว ดังนั้นจึงสำคัญมากว่าทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ราคา ไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด โดยการเข้าใจว่าของฟรีไม่มีในโลก ไม่มีเงินวางไว้เฉยๆในตลาด โดยที่เขาไม่ได้เอาเบ็ดเกี่ยวไว้และล่อ อย่าไปหาทางรวยเร็วๆ เพราะนั่นเป็นทางของคนที่ไม่ฉลาดและจะเจ๊งเอาง่ายๆ process อ่า process ก็หรือกระบวนการจากการเล่นข่าวก็คือข่าวดีมา หุ้นขึ้น เจ้ามือเข้าก่อนข่าวดี ดังนั้นราคาจะพุ่งก่อนข่าวจะออกเสมอ price discount everything ด้วยเหตุนี้นั่นเองเจ้าเข้าก่อนข่าวเสมอ หลังจากนั้นพวกแมลงเม่าก็จะแห่ตามเข้ามา เพราะอ่านข่าวดี แล้วคิดว่ามันรู้อยู่คนเดียวในโลก คนอื่นคงคิดไม่ทัน ก็เลยเข้าไปซื้อแพง จากนั้นเจ้ามือก็ทุบ หรือขายทำกำไร sell on fact ข่าวออกมาดี แต่ทำไมหุ้นร่วง ทุกคนงง อ้าว ข่าวดีแต่ทำไมซื้อตามแล้วแย่ จากนั้นพวกฉลาดก็จะเข้ามาซื้อทีหลัง มาเก็บศพนั่นเอง แล้วค่อยถือยาวรับข่าวดี ถามว่ากระบวนการที่พูดมาเนี้ยมันคือเรื่องจริงใช่ไหมมาดูกัน ภาพนี้คือหุ้น เอส ซี ซี หนึ่งในหุ้นที่เก่าแก่ที่สุดในตำนาน คำถามก็คือ ซื้อตรงไหนในระยะยาวแล้วไม่เจ๊งลองดูนะ ทุกเส้นสีแดงเห็นไหม ซื้อตรงนั้นแหละ ไม่ค่อยเจ๊ง เพราะมันคือค่าเฉลี่ย อันนี้ใช้ค่าเฉลี่ย ห้าสิบห้า แท่งราคา นั่นแปลว่าถ้าซื้อได้ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยเส้นยาวๆ อย่าง ห้าสิบห้า ในหุ้นดีๆ แบบ เอส ซี ซี ก็มีแต่จะรวยอ่า คิดง่ายๆอย่างราคาปี สองพันสิบเอ็ด ลงมาขนาดนี้ถามว่าเงิน ถ้าเงินนิ่งถือยาวๆบอกได้เลยว่าคุ้มแต่คนส่วนใหญ่รอซื้อราคาต่ำที่สุดซึ่งมันไม่มีคุณเริ่มเห็นภาพว่าทำไมคนส่วนใหญ่เจ๊งหรือยังก็เพราะเขาต้องการซื้อต่ำที่สุดวงเล็บซึ่งไม่มีเขาต้องการขายสูงที่สุดซึ่งมันก็ไม่มีเพราะอย่าง เอส ซี ซี เริ่มจากหนึ่งบาทเดี๋ยวนี้สามร้อยกว่าบาทผ่านมาสามสิบกว่าปีถ้าเห็นตัวเลขกลมๆก็แปลว่าหุ้นขึ้นเฉลี่ยปีละเท่าตัวนั่นหมายความว่าถ้ามีเงินใส่เข้าไปหนึ่งล้านบาทสามสิบปีก่อนหน้านี้ก็จะได้รับสามร้อยล้านบาทในปัจจุบันโดยที่ยังไม่ได้ขายเลยนะบอกตรงๆการที่รวยจากหุ้นมันไม่ใช่แค่ซื้อๆขายๆแต่มันเป็นความเข้าใจว่าคุณซื้อกิจการที่เป็นทองหรือกิจการขยะเพราะสุดท้ายขยะก็คือขยะและทองก็คือทองเมื่อเวลาผ่านไปกิจการทองย่อมสะท้อนราคาและความมีค่าออกมาในที่สุด แถมสิ่งที่เรียกว่ารางวัลตลอดทางที่ถือหุ้นจากบริษัททองก็คือเงินปันผลทุกปีบางบริษัทให้ปีละหลายครั้งด้วยถ้าสังเกตดีๆในในเวลาวิกฤตอย่างปี สองพันแปด สองพันสิบเอ็ด เงินปันผลเทียบกับราคาหุ้นจะสูงบางบริษัทเทียบคือให้ตั้งหนึ่งอ่าให้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบก็คือ dividend yield หรือปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเงินฝาก สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจหรือทำใจไม่ได้ที่เห็นราคาหุ้นแกว่งทั้งๆที่พวกเขาก็รู้ว่าสุดท้ายมันแกว่งไปมาและสุดท้ายราคาก็จะขึ้นเพราะกิจการมันโตเรื่อยๆในทางกลับกันทุกคนก็รู้ว่าเงินเฟ้อมันมีแต่เงินที่ธนาคารมันให้ดอกเบี้ยได้ไม่เท่าเงินเฟ้อเงินต้นไม่ลดจริง ไม่ลดก็จริงแต่ถ้าเทียบตามมูลค่าเงินเท่าเดิมแต่มูลค่าลดลงแปลว่าคุณเอาเงินไปฝากธนาคารมีแต่เสียอย่างเดียวในขณะที่ถ้าวางไว้ในหุ้นมีแต่ได้ขึ้นเห็นไหมล่ะว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือการแกว่งของราคาทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเล่นหุ้นทั้งๆที่พวกเขาควรจะวางเงินในหุ้นมากที่สุดถ้าต้องการวางเงินให้ทำงานอย่างฉลาด อืม ทำไมหุ้นคือทรัพย์สิน คนจะรวยจริงๆไม่ใช่มาจากการเก็บเงินสดไว้มากๆเพราะเงินสดมันลดมูลค่าในอัตราเร่ง ตามกาลเวลาและตามเงินเฟ้อวงเล็บซึ่งมีทุกปีเยอะด้วยสิ่งที่ทำให้คนรวยรวยขึ้นเพราะเขาวางเงินในทรัพย์สินวงเล็บทรัพย์สินอยู่ฝั่งตรงข้ามของเงินดังนั้นขณะที่เงินสดลดมูลค่าตามเงินเฟ้อทรัพย์สินก็จะเพิ่มมูลค่าดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะเขาเก็บความมั่งคั่งของเขาอยู่ในทรัพย์สินนั่นเอง อยากจะทำความเข้าใจกับคุณใหม่เรื่องทรัพย์สิน เพราะมันไม่ใช่อย่างที่เราเรียนเรียนกันมาในมหาวิทยาลัย มันไม่ใช่ เพราะทรัพย์สินคืออะไรก็ได้ที่ยิ่งถือแล้วราคายิ่งขึ้นในระยะยาว อะไรก็ตามที่ถือไว้เฉยๆแล้วราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระยะยาว เราเรียกมันว่าทรัพย์สิน ดังนั้นคนที่อยากจะวางเงินในทำให้ทำงานก็แค่วางในทรัพย์สินใช่ไหม ถูกต้องเลย เพราะการวางเงินในในอะไรก็ตาม แล้วสิ่งนั้นราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เสมือนว่าเราวางเงินให้ทำงาน เราจึงต้องทำความเข้าใจว่าอะไรล่ะ ที่เงินเอาเงินไปวางแล้วมันราคาขึ้น รถยนต์ซื้อแล้วมีแต่ราคาลดลง บ้านตัวบ้านยิ่งเก่ายิ่งน่าทุบทิ้ง กระเป๋าใบละล้านอีกสิบปี เน่าเป็นหนังประกอบ เสื้อผ้าซื้อแล้วขายมือสอง เป็นผ้าถูพื้นแม่เจ้า วอร์ซาเช่ของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ของที่นับวันจะเปลี่ยนเป็นขยะ ใช่ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รวยเพราะทำงานเพื่อเงิน work for money จากนั้นก็เอาเงินที่หามาได้ไปซื้อขยะ มันจึงจนไง คนจนทำงานอย่างเหนื่อยยาก ได้เงินเดือนมาก็เอาไปซื้อขยะ ขยะเต็มบ้าน เลยไม่รวย คำถามคือแล้วอะไรที่เป็นทรัพย์สินที่ดินไง ถ้าที่ดีราคามันจะขึ้น แต่ปัญหาก็คือมันนานมากกว่าจะขึ้น แถมคุณไม่รู้เลยว่าตรงไหนดี แล้วราคามันก็แพงมาก ใช่ แต่คุณรู้ไหมว่าสมัยก่อนที่ดินถูกมาก เพราะแต่ก่อนเขากลัวว่าไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์ ดังนั้นใครมีที่ดินก็จะถูกยึดเป็นของหลวง ที่ดินสมัยก่อนเลยถูก แต่เดี๋ยวนี้มันแพง คนที่เก็งที่ดินสมัยก่อนก็รวยไปหมดแล้ว คนเดี๋ยวนี้จะมาหวังรวยจากที่ดิน มันฝันเฟื่องน่ะยกเว้นคุณเก่งเรื่องการเสาะหาที่ดินทำเลดีหรือเก็งกำไร และซื้อในราคาถูก อันนั้นก็อาจจะรวยมากๆได้ หุ้น อ่า ต่อไปเป็นหุ้น คล้ายๆที่ดิน เพียงแต่ดีกว่าตรงที่มันซื้อเล็กๆได้ มันมีสภาพคล่องที่ดีกว่า แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจถูกราคาและความผันผวนหลอก ทำให้ซื้อแพงขายถูกเสมอ วิธีแก้ก็คือศึกษาพื้นฐานที่แท้จริงของหุ้น แล้วซื้อถูกขายแพงก็จะทำให้รวยได้ สาม ทองคำ คนส่วนใหญ่ชอบซื้อทองตอนแพง อย่างในปัจจุบันถามจริงๆเถอะ ซื้อแพงขนาดนี้จะไปขายที่ไหนเหรออ๋อ ไปขายถูกๆไง แต่ในภาพใหญ่ทองยังขึ้นตราบเท่าที่เศรษฐกิจโลกยังคงเปราะบาง แต่ถ้าวันไหนเศรษฐกิจโลกดีทองจะไม่ดี และอาจเข้าวัฏจักรขาลง นอกจากนี้ก็อาจเป็นของสะสม ซึ่งมันขึ้นกับความถนัด และความสามารถในการซื้อถูกขายแพงให้ได้ อ่าเอาแค่สามตัวนี้แหละที่ผมสนใจ ถามหน่อยว่าอะไรที่คนส่วนใหญ่มองว่าน่ากลัวที่สุด ใช่หุ้น เพราะน่ากลัว เพราะมันผันผวน แต่นี่แหละตัวที่ทำให้เรารวยได้มากที่สุด ถ้าเห็นโอกาส โอกาสอะไร โอกาสที่เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ถามหน่อย คุณเห็นโอกาสของทอง ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น คิดง่ายๆ วันนี้คุณจะซื้อทองได้ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันได้ยังไง ไม่ได้ นั่นแหละปัญหาของทอง คุณไม่มีข้อได้เปรียบมากนัก นอกจากจะหาจังหวะในการซื้อที่ดีกว่าคนอื่น ในส่วนของที่ดิน ถามว่าคุณจะซื้อที่ดินได้ต่ำกว่ามูลค่าของมันไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือ คำถามก็คือ คุณมีฝีมือพอไหมล่ะ ถ้าคุณก็ ถ้าคุณมีก็เล่นที่ดิน มีคนรวยจากที่ดินมากมาย แต่ถ้าคุณไม่ใช่เซียนที่ดิน ก็มีทางเลือกสุดท้ายก็คือหุ้น คำถามก็คือ แล้วถ้าสามารถเลือกซื้อหุ้นในเวลาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงไหม คุณจะรู้มูลค่าที่แท้จริงของกิจการจากอะไร คำตอบก็คือจาก Fundamental Analysis หรือการวิเคราะห์พื้นฐานของหุ้น เดี๋ยวจะสอนวิธีการวิเคราะห์พื้นฐานในบทต่อไป ข้อดีของหุ้นก็คือ คนส่วนใหญ่เล่นแบบไม่รู้เรื่อง ทำให้คนใส่ใจกับการศึกษาพื้นฐานบวกกราฟเทคนิคอล สามารถสร้างโอกาสหาของถูกและขายแพง อย่างมีหลักการและที่แจ๋วกว่านั้น ทั้ง Fundamental และ Technical มันสามารถถ่ายทอดกันได้ไม่ยาก นี่แหละเสน่ห์ของหุ้น คุณสามารถรวยได้ หากคุณให้ศึกให้เวลาศึกษามันจริงๆอ่าตอนที่สิบ เชื่อใครดีในตลาดหุ้น เชื่อข่าว เชื่อเพื่อน เชื่อพ่อแม่ เชื่อครู เชื่อนักวิเคราะห์ เชื่อโบรกเกอร์ เชื่อทุกคน ทั้งหมดที่ว่ามา นั่นคือความคิดที่โง่ เพราะคนที่ควรเชื่อและไว้ใจที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะคุณจะเข้าใจและรักตัวคุณมากเองมากที่สุด ถ้าเพื่อนหรือโบรกเกอร์มาบอกคุณว่า พี่พี่พี่ซื้อหุ้นตัวนี้สิ มันกำลังจะดีมากเลย คำถามที่ต้องถามก็คือ และทำไมมึงไม่ซื้อล่ะ อ๋อ ซื้อแล้ว ซื้อเยอะไหม ก็นิดหน่อย บอกตรงๆนะ ถ้าข่าวที่บอกว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่บอกคุณหรอก เขาก็ซื้อเองดิ และถ้ามันชัวร์ เขาก็ต้องขายบ้านขายรถและทุ่มซื้อสุดตัว ถามจริงๆ เขาจะมานั่งบอกคุณทำไม ใช่ ที่เขาบอกคุณ เพราะเขาไม่ชัวร์ไง และส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นข่าวลวง และถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนจะมีโชคดีในมือใหม่ อ่า beginner lucky เหมือนกันกับการเล่นการพนันครั้งแรกที่เขาบอกมา พอเราลงน้อยๆเรากำไร แต่พอครั้งที่เราลงเยอะๆกลับเจ๊งหมดตัว มันเป็นแบบนั้นจริงๆ การเสียเงินจนหมดตัวของคน เล่นหุ้นกับนักพนันมาจากต้นเหตุเดียวกันก็คือ begin beginner luck อ่าบวกความโลภวิธีการแก้ก็คือความโชคดีจากข่าว ถ้าโชคดีจากข่าวดี ให้เลิกเล่นตามข่าว แล้วคุณจะไม่เสียใจ จากนั้นให้เริ่มศึกษาหุ้นจริงๆจังๆ ผมว่าโอกาสที่คุณจะสำเร็จนั้นมากกว่าตามแต่ ไปเรื่อยๆ ดีกว่าตามตามแห่คนอื่นไปเรื่อยๆอ่าโอเค เดี๋ยวไว้มาต่อพรุ่งนี้นะคะ หุ้นต่างกับการพนันตรงไหน โอ้โห สนุกไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหยายนางนะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังนะคะ น่ารักที่สุดเลย วันนี้ตุ่นขอไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ